ทนเห็นเขามีความสุขไม่ได้เลยเหรอ ถ้าแกมีความสุขจริงอะ แกไม่ออกจากงานมาหาเขาหรอก จนป่านนี้แล้วพี่ยังไม่เลิกคิดว่าตัวเองรู้ดีทุกเรื่องอีกนะ ที่เขามาเนี่ย เพราะว่าเขามีธุระจะพูดด้วย เรื่อง พี่จำได้ไหม ที่พี่บอกว่า พี่จะชดใช้เรื่องที่ปลอมตัวเป็นเขาอะ เขาว่าเราสองคนน่ะเป็นฝาแฝดที่แตกต่างกันที่สุดแล้ว ก็แค่ได้ทุนเรียนเอกชน จะทำเป็นสูงส่งมันตลก ยังไงแกก็หนีความจริงที่ว่าเราสองคนหน้าเหมือนกันไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นน่ะ เขาจะทำให้พี่เห็นเองว่าเขากับพี่อ่ะ ต่างกันได้อีกแค่ไหน งั้นเขาก็ต้องทำให้ดูว่าเราสองคนเหมือนกันแค่ไหนปะ งั้นเริ่มจากฉันไปเรียนแทนแกก่อนเลย ดูดิว่าจะมีคนจับได้ไหมเฮ้ยหยุด เฮ้ยเอาคืนเขามาเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะพี่เอาเสื้อเขาไปใส่เอาชื่อเขาไปทำเชี่ยอะไรเนี่ย ใครทำอะไรแกอะ เป็นพี่จริงๆด้วยอะ เชี่ยพวกอันธพาลเดี๋ยวกูจัดการมัน ไปจัดการมันแล้วให้มันมาจัดการเขาต่องั้นเหรอ เราจะให้ทำไงอะ ก็เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วอะ ให้แกตบฉันแทนไหมล่ะ พี่ต้องชดใช้ วันหนึ่งฉันจะชดใช้ให้แก ทุกอย่างเลย ห้ามหลอก เออไม่หลอกหรอก ถ้าพูดแล้วไม่ทำอ่ะ จะไปเห่าหน้าวัด เขาจะจำ ไม่ได้อ่ะ พี่จำได้อย่ามาบิดนะ พูดแล้วทำไม่ได้จะไปเห่าหน้าวัดพี่พูดเอง จะเอาเงินปะ อ่ะจะให้ทำอะไรก็ว่ามา พี่ช่วยไปบอกเลิกแฟนอีกคนหนึ่งของเขาให้หน่อยสิ คืออะไรอ่ะ นี่แกคบซ้อนเหรอ พี่ไม่จำเป็นจะต้องรู้รายละเอียดหรอก แค่ปลอมตัวเป็นเขา แล้วก็ไปบอกเลิกคนนั้นให้ก็พอ โห แกนี่แม่งสุดเลยว่ะ จะเข้าหอกับผัวใหม่อยู่แล้วยังไม่บอกเลิกแฟนเก่าอีกอะ ทุเรศไปปะ เขาไม่ได้ให้พี่มาด่า เขาให้พี่ไปบอกเลิกให้ แล้วทำไมฉันต้องทำด้วย ชดใช้ไง นี่คือสิ่งที่พี่ต้องชดใช้ นี่ ขออะไรให้มันมีสติหน่อยดิ ตอนที่เขาปลอมตัวไปเป็นแกเนี่ยแค่ขำๆไม่ได้ไปทำเลวทำชั่วที่ไหน เรื่องไหนที่แกเป็นคนทำชั่วไว้ แกก็ไปแก้เอาเองแล้วกัน อย่าดึงเขาเข้าไปอยู่ในวงจรอุบาท พี่ไอหยุดเดี๋ยวนี้นะพี่ไอกลับมาคุยกันก่อน ไม่มีอะไรต้องคุยละ เขายอมผิดคำพูดไปเห่าเป็นหมาหน้าวัดดีกว่ามาทำเรื่องชั่วๆแทนแก แต่ถ้าเขาขอร้องให้ช่วยในฐานะน้องสาวล่ะ
ก็อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รัก